ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
เธอเธอ ไฟอะไรอ่ะ
ว่าไง
ขึ้นสีเหลืองๆอ่ะเหมือนลูกฟักทองเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวเองลืมไหมว่ารถเราจอดไว้หลายวันถึงทีนี้ไฟอันนี้นะมันจะเตือนว่าให้เราอะไปเช็คลมยางลมยางมันอ่อน อย่ารู้จักแต่ขับดิ หัดไปดูบ้างศึกษาบ้างรถอ่ะนะ
สวัสดีค่ะพิติกยอดยานยนต์ห้าค่ะ
สวัสดีครับผมน้องเอกยอดยานยนต์ห้านะครับ
สัญลักษณ์ที่เตือนบนหน้าจอเรือนไมล์เมื่อตะกี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ให้เราดูในการเช็คลมยางค่ะพี่จ้าเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะคะเราต้องเช็คลมยางทุกระยะนะคะ
ใช่ครับ อ่าหรือว่าสัญลักษณ์ที่มันโชว์หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ คือเราต้องรู้ว่าแต่ละสัญลักษณ์มันคืออะไรนะครับ
อ่าเราจะมีคู่มืออยู่ในรถค่ะให้คุณลูกค้าสังเกตนะคะหรือเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่ทันสมัยนะคะสามารถ search ดูทาง YouTube ได้เลยค่ะนี่นะคะกดใจค่ะ
ใช่ครับพี่ติ๊กครับ ชอบมากๆแล้วบอกต่อให้กดแชร์นะครับ